วันนี้เป็นดีเจนะครับ
เดี๋ยวเต้นเสร็จจะมาคุยด้วยนะ ไปนี่แล้ว
เพื่อนบังคับให้ไลฟ์
มา
แหม เจอเจ้าแบบจะเต้นเมื่อไหร่ เอายัง หนึ่งสอง หนึ่งสอง เอ้า แป๊บหนึ่ง AirDrop ไหม
เนี่ยเล่นแล้ว
แต่กูโหลดมาจบ โอเค
ขอดูอันนี้เลย
ไหน มึงกู warm
เออฉ่ำนะ
กู warm เสียง
ฉ่ำนะ
เออหน้ามันสวยอะเนาะ เออเออเออ tag ไหม tag คนนั้นไหม tag คนนั้นไหม
คนไหน
หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่
แล้ว ไป ฝั่งนู้น โอเซ่ เออ
feel แฟนแคม กินอะไรดีอะ ว้าย เออ เออเอ้ยอุ้ยแมวแมวแมว ไอ้เหี้ยชอบพัดเมื่อกี้ฟินดี้
เราต้อง
ตั้งไว้
หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ชิ เอ้ย ดาว หรือว่า มันมีมันดาว ถอยจ้ะ กูบอกลงแล้วนะ
เออ